And I say, hey, don't you worry about what they say, 'cause they got
หายหน้าหายตาไปจากชาวเจวอล์กเกอร์ในไทยนานถึง 3 ปีแต่คัมแบ็กเยือนไทยหนนี้ไม่ธรรมดาเลยสำหรับหนุ่ม Jay Park หรือพักแจบอม ตีกิมจิอินเตอร์อดีต leader บอยแบนด์ดังวง 2PM เพราะว่าหนุ่มคนนี้กลับมาพร้อมกับงาน Jay Park I Like to Party Tour Live in Bangkok 2013 แฟนมีตปาร์ตี้เอาใจสาวกแฟนคลับไทยอย่างใกล้ชิดทำเอาห้องกำแพงเพชรชั้น 6 ศูนย์การค้าเจเจมอลล์เมื่อช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมากระหึ่มสราวไปด้วยแสงสีเสียงตระการตาเลยทีเดียวล่ะค่ะ
너와 함께라면 즐거워. 지날수록 더 좋아져. 난 네가 필요해. 내가 지켜달라고
เรียกว่าถึงแม้จะอำลาวง 2PM ไปนานถึง 4 ปีก่อนคัมแบ็กกลับมามีผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยวพร้อมสไตล์ดนตรีที่ฉีกไปจากศิลปินไอดอลเกาหลีอื่นๆ แต่ Jay Park หรือแจบอมวัย 26 ปีเขาก็ยังคงได้รับการ support สนับสนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งจากสาวกแฟนคลับทั้งในไทยและต่างแดนจึงไม่ต้องแปลกใจที่บริเวณชั้น 6 ของ JJ Mall สถานที่จัดงานเมื่อวันเสาร์ที่แล้วจะคึกคักแน่นเนืองไปด้วยสาวกเคป๊อปกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันรวมไปถึง 2 หนุ่ม MJ มาร์คจินศิลปินดูโอ2สัญชาติไทยเกาหลีหน้าใหม่มาแรงก็ได้มาร่วมให้กำลังใจในฐานะคนสนิทของหนุ่ม Jay Park ด้วยส่วนหนุ่มเปรมบุษราคำวงอดีตหวานใจสาวทาทายังควงหมวยเกาหลีมาร่วมงานและก็รวมไปถึงผู้โชคดีร่วมเล่นเกมชิงบัตรเข้างานนี้จากทางอดามัสผู้จัดงานผ่านทางช่อง Super บันเทิงเราอีก50รางวัลรวมทั้งสิ้น100ใบด้วยค่ะ งานนี้นอกจากการพูดคุยเปิดอกเปิดใจและเล่นเกมใกล้ชิดศิลปินแบบสุด Exclusive รวมไปถึงเพลงฮิตเพลงดังทั้งในอดีตและปัจจุบันหนุ่มเจขนมาฝากกันเพียบซึ่งก็รวมไปถึงผลงานที่เพิ่งจะไป top chart Billboard World Album และขึ้นอันดับหนึ่งของชาร์ต 6 ประเทศทั่วโลกตั้งแต่ I Like to Party Joa Girlfriend Know Your Name และเพลงเด่นที่พาให้เขาคัมแบ็กอย่าง Count on Me Nothing on You แล้วสาวกแฟนคลับยังได้ฟินเลือดกระฉูดกันส่งท้ายในช่วง encore กับช็อต topless โชว์กล้ามแน่นๆจากเจ้าของฉายา Fresh Prince of Soul คนนี้อย่างที่ได้รวบรวมภาพจากเหล่าคนที่ไปร่วมงานร่วมฟินกันในครั้งนี้มาฝากกันค่ะ
미친 듯이 춤을 춰. 마지막 날인 것처럼 즐겨. 그래야 나중에 후회 없어.